สวัสดีครับท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่นักที่เก้า เป็น เหรียญกาญจนา มาให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เกี่ยวกับความผิดปกติ ของเหรียญ เหรียญกาญจนาชนิดหนึ่งบาท ก็ ผิดปกติ อย่างเช่นเหรียญนี้ ถ้าไม่ผิดปกติ ทางช่องของเราก็ จะไม่นำมา ไลฟ์จะไม่นำมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชม ให้ เอฟ ซี ให้นักสะสมให้คนชอบเหรียญ ได้ดู ทางช่องเราไม่มี เจตนาที่จะ หลอกลวง ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมมาดูเหรียญแบบ ธรรมดาธรรมดาแล้วก็เอามา ทำให้ ท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วมีอารมณ์หงุดหงิด ถ้ารับชมแล้วมีอารมณ์หงุดหงิดก็แสดงว่าไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่เหรียญจริงชมแล้วมีอาการหงุดหงิดถ้าเหรียญจริง เป็นดังที่ทางช่องนำเสนอ ท่านผู้ชม ก็จะไม่หงุดหงิด ก็มาดูเลยนะครับเหรียญกาญจนาชนิดหนึ่งบาท เป็นแบบไหนที่ทางช่องของเรานำมาให้ดู แต่ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ไม่ได้มาประกาศรับซื้อ แล้วก็ไม่ได้มาประกาศขาย นะครับ นำเหรียญ ที่ผิดปกติมาให้ท่านผู้ชมมาให้ เอฟ ซี ได้รับชม ก็แค่นั้นเองนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ เหรียญกาญจนา ชนิดหนึ่งบาท เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับเป็นเหรียญผลิตผิดพลาด เป็นแบบไหนท่านผู้ชมก็อยากรู้ นะครับ เหรียญผลิตผิดพลาดของกาญจนานะครับก็ ก่อนที่จะไปดู ก็มา จับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะหมุน ท่านผู้ชมก็จับตามองสังเกตนะครับ ความผิดปกติเป็นแบบไหนอย่างไร หมุนไปด้านหน้านะครับ เกือบขวางนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ กลับมาด้านหลัง ด้านเดิม นะครับแล้วก็ไปดูอีกด้านหนึ่ง นะครับก็เกือบขวาง เหรียญกาญจนาเหรียญนี้ก็แสดงว่าผลิตผิดพลาด นะครับ ทางช่องของเราก็ พบเจอ ในลักษณะแบบนี้ก็นำมาแบ่งปันการติดตามรับชม นะครับ ก็เก็บไว้นานแล้วนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่ได้ใหม่ๆ ทำคลิปไปก็มี นักสะสม โทรไอ้นักสะสม ทักมา สอบถามให้ราคา เหรียญละสามร้อยบาท นะครับบางท่านก็ว่า อ้าวทำไมไม่ขายล่ะ นะครับเหรียญเดียวจะขายไปทำไมล่ะครับ สามร้อยบาท ถ้าเขาซื้อหลายเหรียญอย่างอื่นบวกด้วยปะปนไปด้วยอย่างนี้นะครับก็น่าขาย แต่ถ้าเขาซื้อเหรียญนี้เหรียญเดียว ก็ไม่น่าขายนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าส่ง นะครับก็ก็คุ้มนะแต่ว่ามันได้ไม่เป็น อ่า ไม่ได้เป็นก้อนแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ขายก็เก็บไว้ในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นอนนะครับ เราก็เก็บไว้ดู เรามาหาดูยากเชื่อว่า นะครับกว่าจะเจอกว่าทุกคนจะมี ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดังนั้นก็เลยไม่ได้ขายก็นำมารีวิว ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ดู สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปใน อี พี ต่อไป อี พี นี้เป็น อี พี ห้า เหรียญกาญจนาพระเศียรเกือบขวาง มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ